สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทุกท่านขอนำท่านผู้ชมมาชมกันถ่ายทอดสดฟุตซอลลีก คู่ ราชภัฏเพชรบุรีเล่นในบ้านดวลกับทางเอสแบคนอกกรุงเทพนะครับวันนี้ในส่วนผู้บรรยายก็จะมีคุณปฐมภพอินบำรุงและผมชงศรีมารับหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับ
แนวรุกที่ดุเดือดครับขณะที่ เอสแบค-นอร์ทกรุงเทพวันนี้ต้อง ขันแนวรับกันหน่อยเพราะว่าเป็นทีมที่เสียประตูมากที่สุดในลีกเลยนะครับ
บอกของเจ้าถิ่นเอสแบคล่ะครับ คนติดบล็อกยังได้อยู่ศิลวิทย์ ซัดลูกนี้ติดเซฟของทางธนทรแล้วตีซ้ำได้ครับ 1-0 ที่เจ้าถิ่นขึ้นนำแล้วครับ
โอ้โห ดาบสองครับไม่เปิดโอกาสให้ได้ลุกขึ้นมาเซฟเลยนะครับ ธนทรครับที่ โดนซ้ำเข้าไปนะครับโดยกฤษดาหมอศิลป์
ดูว่าซ้ำอีกครั้งนะครับ
ครับ อุตส่าห์โอ้โหเหินปัดได้แต่ ยิงเอสแบค-นอร์ทกรุงเทพนี่ก็ยังไม่เคยชนะใครด้วยครับ9นัดนี่เก็บได้แค่2คะแนนเอง
มาทางน้องเทพได้โอกาสที่ตีเสมอแล้วครับ ไม่ได้งานกับลูกนี้ว่าของทางพีรวุฒิ สวิตมาที่ธนวัฒน์นะครับติดซ้ายหลอกสวยแล้วมินทดาไปรอแล้ว ไม่ได้ให้ครับลูกนี้ ซัดเลยครับ ข้างหน้าจะเทิร์นก็เทิร์นไม่ได้เสียคืนนะทางขวามีมาถึงธนวัฒน์แล้วครับโอ้กินธนทรไม่ได้โอ้ธนทร super save เลยครับ
ไม่ให้โยกหนีง่ายๆนะครับแม้ว่าทิ้งตัวเหมือนจะทิ้งน้ำหนักไปอีกหนึ่งลูกครับ
คิกอินแผนแตกอินทดาซ้ายมีครับมาแล้วซัดตรงนี้ของทางศิโลวิทย์สุภวิทย์ครับ ไม่ได้
สุภวิทย์โพประมันนะครับ
ครับยังสวนไม่ได้ ลูกนี้โอ้โหยิงเดือดครับของทางอานนท์ว่าทำท่าเหมือนจะส่งก็กลายว่าหลอกเอียงยิงเหลือเชื่อครับโอ้โห
โอ้โหอานนท์พรหมประโคนครับ ต้องใช้คำนั้นจริงๆเลยครับเพราะว่า แปลแบบ ไม่ได้เน้นอัดแรงอะไรด้วยนะครับแต่เห็นช่องก็เลย <laughs> ส่องซะเลยนะครับ โอ้โหแล้วแม่นยำครับ แบบนี้นี่
ตาให้มา ครับดูบอลเปิดมาตรงนี้ วิรการมาคว้าได้แล้วจะไปเร็ว ของฝั่งเพชรบุรี 3-0 ไม่ได้ครับโอ้โหสุดท้ายได้จนได้เอาไปมาจนได้มาบล็อกขวางเองอุตส่าห์ช่วยตัวทางอาชิตาช่วยบอลไม่ข้ามที่อย่างเหลือเชื่อนะครับ
อ้าว โอ้โหแต่ธนทรครับ อารามรีบกลับมาเพื่อที่จะเตะสกัดเองไปแล้วครับแบบนี้
ตัวอาชิตาช่วยตรงนี้นะครับ
ใช่ครับ
แล้ว
อ้าวโอ้โหไม่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ทำเข้าประตูตัวเองด้วยนะธนาธรด้วย <laughs> ไปยิงไปเตะสกัดชิ่งเสาแล้ว
หน้ามา หน้า พักได้อาครับตัวบอลของทาง <laughs> ตรงนี้ธนวัฒน์โดนแย่ง แล้วโอกาสทองที่ตีไข่แตกมาแล้วครับโอ้ได้ครับ เป็นพีรวุฒิที่มายิงได้
โอ้โหถือว่าแก้ตัวได้เหมือนกันนะครับจากโอกาสที่ได้หลุดมาก่อนหน้านี้ครับพีรวุฒิวรรณศรีก็ ทำให้ทีมไล่มาเหลือ2ประตูได้ครับ จังหวะตวัดเข้ามาของธนชัยริสมัน ใส่อาร์มโด่งลูกนี้ <laughs> พยายามจะให้ธนชัยนะครับ
แย่งได้ก็แย่งได้ดูเจ้าซูซ่าโอ้โหโดนเสาอีกทีหนึ่งไม่ได้ครับว่าโอกาสที่จะไล่มา 2-3 ของทางน้องเทพมีเลยนะครับ
โอ้โหติดเซฟครับ2ดับซ้อน
โอ้โดน บอข้ามมาหาสุภวิทย์ ติดเซฟครับว่าเราได้มาสุวิทย์เที่ยวนี้จิ้มก็ได้ครับ 4-1 แล้วครับโอ้โห
โอ้โหนี่สำคัญนะครับโอ้เพราะว่า จวนอยู่เจียนไปจะเสียประตูก่อนหน้านี้ไม่กี่วินาทีนะครับที่จะถูกไล่มาเป็น3-2ครับอึดอัดเลยนะเนี่ย <laughs> 3ลูกแรกยังไม่ดีใจถ้าลูกนี้ดูปฏิกิริยานักเตะแฟนๆนะครับของราชภัฏเพชรบุรีครับดับแรงฮึดของทางนอร์ทกรุงเทพได้ไม่มากก็น้อยเลยแหละครับ จังหวะแรกนะ
คนหนึ่งนะครับกฤษดาอดินันท์ พอมาตั้งหลัง ตั้งแล้วซัด ข้ามคานก็มาตัวอดินันท์ เล่นเลยไปแล้วสุทธิชัยเจอแย่งอันนี้นะแย่งได้ให้อาข้างในมาสองดูเที่ยวนี้โอ้โหศิลวิทย์ว่าก็ยังไม่ใช่
คือเงยมารู้แล้วนะครับธนาธรออก
ได้แต่ย้อนคืนมา ไม่ทันแล้วครับ
ทำได้สวยเหมือนกันนะฮะชาคริตในจังหวะ ดักบอลครับแต่ว่าทะยานขึ้นหน้ามาก็โดน ขวางเอาไว้ได้เลยทำให้จบครึ่งแรกด้วยกัน ที่เจ้าถิ่นครับราชภัฏเพชรบุรี นำห่าง เอสแบค-นอร์ทกรุงเทพอยู่4-1นะครับ
บอของเพชรบุรี ศิลวิทย์กวางมาหาข้างหน้าซัดเลยครับหลังเท้ามินทดาว่าซัดเต็มหลังเท้าเลยติดเซฟ
โอ้โหนี่เรียกความมั่นใจเลยครับ โอ้โหเราเป็นการ ปัด
ไม่เข้าใจกันหนาครับเจ้าซูซ่าโดนดึงนิดๆผู้สินปล่อยต่อ เห็นได้เปรียบแล้วครับเจ้าซูซ่าซัดก็ติดบล็อกโอ้โห ว่าหรือว่าจะดึงมือคู่นี้ถือว่าได้ผลอานนท์เลาะแล้วไหลมาโอ้มีพื้นที่ด้วยข้างในมาแล้วข้างในมารอแล้วโอ้โห ว่ามินทาดายังไม่มีชื่อทำประตูครับ บางของฝั่งเจ้าถิ่นแล้วครับกิตดาถึงเอาดูหลุดเดี่ยวของทางศิลวิทย์ให้จ่อๆก็ 5-1 แล้วครับโอ้โหมาแล้ว ว่า ยิงได้ครับจังหวะของทางธนวัฒน์
โอ้โหจนได้แล้วครับ โอ้ต้องชมศิรวิทย์ครับที่ คลึงมาแล้วโอกาสยิงมีแต่ไหลไปแบบนี้ชัวร์กว่าครับ
ธนชัย มองหาตัวข้างบน ไม่มีไปเองทนายมาแล้วชะตามาแล้วเนี่ยครับโไล่มาได้ 2-5ว่าถือว่า สุดสวยเลยครับ
โอ้โห อย่างน้อยๆครึ่งหลังก็ยิงได้บ้างถือว่าตอบแทนความพยายามโดยเฉพาะธนชัยเนี่ยหลายครั้งแล้วนะครับที่เขาควรจะได้แอสซิสต์ในเกมนี้ แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยพอเข้าพื้นที่สุดท้ายอีกอย่างหนึ่งก็เป็นเรียกว่าการใช้เกมจริงด้วยนะครับ
โดนดักได้ทีนี้ก็โล่งๆแล้วครับนั่นแหละครับไปพลาดไม่ได้ 6-2 เลยครับโอ้
ก็เลือกที่จะเล่นแบบนี้ก็ต้องเสี่ยงอยู่แล้วนะครับแล้วในที่สุดก็
ชาคริตนะครับ
เหนือ เอสแบค-นอร์ทกรุงเทพครับสัญญาณหมดเวลาดังขึ้นแล้วนะครับ เจ้าถิ่นครับก็เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้6-2